สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยกันอยู่แบบนับวันเลยนะฮะ นั่นก็คือ Asus Zenfone 2 ครับ ซึ่งล่าสุดครับ ได้มีข่าวฮือฮาว่าได้วางขายในไทยเรียบร้อยแล้วครับ โดยเป็นรุ่นแรม สอง กิกะไบต์ ส่วนรอม สิบหก กิกะไบต์ จอ ห้าจุดห้า นิ้วครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวก Asus Zenfone กันอย่างแท้จริงครับ เมื่อล่าสุดเว็บขายของออนไลน์ชื่อดังอย่าง Lazada ครับ ได้รับ Pre-Order นำสมาร์ทโฟนที่สาวกรอคอยอย่าง Asus Zenfone 2 ครับ เข้ามาขายในไทยครับ ผ่านการดำเนินการส่วน Marketplace ครับ โดย Asus Zenfone 2 รุ่นดังกล่าวครับ จะตั้งราคาไว้ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่สามารถใส่โค้ดส่วนลดเหลือประมาณ แปดพันสองร้อย บาทได้ครับ ถ้ามีจังหวะดีๆครับ โดย Asus Zenfone 2 รุ่นนี้ครับ จะใช้สเปค Quad Core หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ ครับ ส่วนรอม สิบหก กิกะไบต์ อย่างที่บอกกันไปตอนต้นครับ จอ ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี ครับ กล้อง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหลายคนกังวลในการซื้อก็สามารถสั่งแบบเก็บเงินปลายทางได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสำรองเงินไปก่อนครับ ส่วนระยะเวลาในการสั่งครับ ราวๆ สิบสี่ถึงสามสิบ วันครับ ใครที่รอ Asus Zenfone 2 ขายในไทยไม่ไหวจัดกันไปก่อนเลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่ามีข้อสอบถามอย่างไรครับ พิมพ์ NotebookSPEC ใน YouTube แล้วก็ Subscribe หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกันครับ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ